สวัสดีครับผม สวัสดีครับนะครับ ขอบอกภาษาอีสานละกันนะครับผม มื้อนี้ครับผมมีควายสองตัวครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งครับกับวิศวะฟาร์มนะครับ เอนจิเนียร์ฟาร์มนะครับ นะครับผม อ่ะเอาตัวน้องก่อนนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมเอาควายมาให้พี่น้องเบิ่งครับมาติชมด้วยกันครับนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นลูกชาย ของ ไผล่ะนะครับ ตัวนี้เป็นลูกชายของ เงินอุทัยนะครับผมนะครับเงินอุทัยครับเงินอุทัย นะครับผม วัย14 เดือนครับพี่น้องนะครับ ความสูงเพิ่นเนี่ยตอนนี้อยู่140บวกครับนะครับผมเบื้องท้ายครับเต็มๆนะครับผม ครับกับวิศวะฟาร์มนะครับ ท้ายเต็มๆพี่น้องเนาะอัตลักษณ์มาชัดครับหลังตรงครับเงินอุทัยเพิ่นสายแข็งครับพี่น้อง สายเงินอุทัยสายแข็งครับนะครับผม ควายบ่เคยได้ผูกบ่ได้เคยบ่เคยก่ออาหารนะครับ ควายบ่เคยก่ออาหารกินธรรมชาตินะครับเพิ่นจะดื้อๆเชื่องนิดนึงนะครับ140นะครับผมควายตัวนี้นะครับ140บวกนะครับเนื้อหนังกำลังมากครับนะครับ วัย14 เดือนนะพี่น้องเนาะ นะครับผมฝากนะครับเบอร์ฝากฟาร์มนะครับวิศวะฟาร์มนะครับวิศวะฟาร์มเอนจิเนียร์ฟาร์มนะครับ ฝากด้วยพี่น้องฝากด้วยครับ ผูกจับยืนเสาครั้งแรกพี่น้องมันก็รู้สึกจะตื่นๆ เชือกนิดนึงนะครับ เป็นลูกไส้ของเงินอุทัยนะครับผม นะครับผมเกิดจากแม่150นะครับ เบิ่งพัฒนาการกันไปเรื่อยพี่น้องนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผ่านช่องทาง YouTube เลยครับวิศวะอินเตอร์ฟาร์ม Channel นะครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับผม นะครับผม ตัวนี้เป็นลูกเงินอุทัยนะครับเนาะ ลูกเงินอุทัยครับลูกเงินอุทัยนะครับ ยังตื่นๆนิดนึงพี่น้องยังตื่นครับหลังคอดีของเพิ่นนะครับพี่น้องควายตัวนี้ครับ หลังตรงนะครับดูหลังครับ ลึงสวยนะครับ หำงามว่าไงครับควายหำงามนะครับ ดูครับดูได้เลยครับหำงามครับหำงามนะครับ หลังเพิ่นจะตรงนะครับยืนสวยครับ ในสายเงินเพิ่นนะครับสายแข็งครับตัวนี้นะครับ ผมลูกเงินอุทัยได้พี่น้องเด้อ ฝากด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผ่านช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊กนะครับ TikTok นะครับหรือ YouTube นะครับ กับ ช่องวิศวะอินเตอร์ฟาร์ม Channel นะครับผม นะครับ ผมจะลงในเกี่ยวกับด้าน การเกษตรอย่างเดียวครับบ่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องจักรการเกษตรหรือจะเป็นควายครับ กับวิศวะฟาร์มนะครับฝากด้วยครับลูกเงินอุทัยนะครับผม ถ่ายเต็มๆพี่น้องถ่ายเต็มๆนะครับเพิ่นยังดื้อเชือกอยู่ครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ เนื้อหนังกำลังมาครับพี่น้องนะครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งนะครับ นะครับผม พี่น้องเบิ้งครับ นะครับผมนะครับ ข้อดีของลูกเงินนะครับหนึ่งนะครับ ผมเพิ่นจะหลังตรงนะครับ หลังตรงมากๆนะครับ ยืนสวยนะครับ ทีนี้เพิ่นจะดื้อเชือกนี่น้องควายเพิ่นยังน้อยอยู่นะครับ พี่น้องนะ นะครับ ผมเบิ้งครับ ออกข้างดูดินะครับ ผมเบิ้งขาหน้าขาหลังครับ เบิ้งขาหน้าครับพี่น้องเนาะ นะครับ บีบี หันหน้าครับพี่นะครับ เบิ้งครับพี่น้องครับ ลูกน้องเพิ่นจะยืนนะครับ หลังสวยครับพี่น้องควายตัวนี้นะครับ ฝากนะครับเด้อ ลูกเงินครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ผม ลูกเงินอุทัยนะครับ ผม นะครับผม นะครับผม ลูกเงินอุทัยครับ นะครับ ยืนสวยครับตัวนี้ 140 บวกครับพี่น้อง 140 บวกนะครับ นะครับผม ยืนสวยครับ แข้งขาดีครับ ยาวนะครับ รอลุ้นพัฒนาการว่าสิเป็นแม่นที่ทางไหนครับ แต่ที่เลี้ยงมาระยะ 2 3 4 เดือนเนี่ย ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะครับผม นะครับผม นะครับผม นะครับ ลูกเงินอุทัยกำลังกินเก่งครับ เนื้อหนังกำลังจะมาครับ จากก่อนหน้านี้มีแต่กระดูกครับพี่น้องนะครับ นะครับผม ดูได้เลยครับ สวยๆนะครับ สวยๆ 140 บวกครับ วัยหนุ่มน้อย 14 เดือนนะครับ นะครับผม นะครับ สวยป่ะครับพี่น้องนะครับ สวยป่ะครับ นะครับ นะครับผม นะครับผม ยืนสวยๆครับ ยืนสวยๆนะครับ เจ้าขุนเขานะครับ ฝากด้วยนะครับเด้อกับฟาร์มวิศวะฟาร์มครับ ฝากด้วยครับ วิศวะฟาร์มนะครับ นะครับผม หล่อๆกันเลย ยืนสวยๆหน่อยนะครับ จัดขาหน่อยนะครับ โอเค นะครับผม โอเคครับ ผ่านไปผ่านมาครับ แวะเวียนเยี่ยมยามถามข่าวก็ได้ครับพี่น้องนะครับ นะครับผม เลี่ยมตัวดีครับพี่น้องนะฮะ ดูครับ ดู หน้าคงหน้าเขาสวยครับ เลี่ยมตัวดีมากครับ นะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับ กับลูกเงินอุทัยนะครับ หลังตรง ท้ายดีนะครับ นะครับผม นะครับผมเนี่ย เบิ้งครับ เบิ้งชัดๆครับพี่น้อง ลูกเงินอุทัยเป็นสี่นะพี่น้องเนาะ นะครับผม ฝากด้วยครับ ฝากด้วยนะครับ พัฒนาการ ดูพัฒนาการนะครับ ครับ เจ้าขุนเขานะครับ ลูกเงินอุทัยนะครับ โอเคครับ ขอคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ